ขนลุกเปิดเรตติ้งกระเช้าสีดาล่าสุดสูงทะลุเพดานแซงทุกช่อง ถึงแม้ว่าในช่วงแรกละครนะคะ จะต้องหยุดพักการออกอากาศไปบ้าง แต่เมื่อกลับมาก็ครองเรตติ้งสูงสุดทันทีเลยจ้าสำหรับละครเรื่องกระเช้าสีดาทางช่องวัน31นั่นเองรังสรรค์ผลงานโดยเชน 2561 นำแสดงโดยนุ่นวรนุชประชันบทบาทกับกรีนอัษฎาพรร่วมกับปีเตอร์คอปแบเรนโดและก๊อตจิรายุนั่นเอง และเมื่อคืนวัน 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนื้อเรื่องก็กำลังเดินมาอย่างเข้มข้นส่งผลให้ยอดคนดูผ่านออนไลน์สูงมากติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ1ประเทศไทยอีกด้วยล่ะคะและที่น่ารุ้นที่สุดช่วงก่อนละครจบก็คือรำนำนะคะโชว์ผลกำลังตั้งท้องนั่นเองสำหรับเรตติ้งล่าสุดสามารถคว้าไปได้มากถึง 4.88 เลยทีเดียวและแน่นอนว่ายังคงครองแชมป์เป็นละครหลังข่าวที่มีเรตติ้งสูงที่สุดในรถนี้อีกด้วยจ้าหากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ